จีบเนี่ย
ในละครเดี๋ยวเขาก็จีบกัน
ก็ในละครไงถามในละคร
อ๋อก็ใช่ไงผมก็บอกในละคร
อ่า
อ่า
ว่าเดี๋ยวก็จะจีบกันแล้วเนาะ
ครับ
และเกาทำไมล่ะเกาทำไม
เปล่าครับไม่มีอะไร
อย่ามีพิรุธสิคุณนะ <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวให้คุณมิกทักทายพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยครับผม
ครับก็สวัสดีครั้งหนึ่งนะครับผมมิกค์ทองระย้าครับรับบทเป็นนายหัวโรงครับ
เอ๊แจ๋วมากอ่ะน้องการล่ะครับ
สวัสดีค่ะ กานต์ณัฐชานะคะ รับบทเป็นดอกเทียนค่ะ
แจ๋วมากอ่ะขอเสียงปรบมือด้วยครับเลิศเลิศ <laughs> โอเค on ไปแล้ว อี พี หนึ่งเมื่อวานนี้ feedback เป็นยังไงบ้างครับคุณมิก
ครับ feedback โอเคนะฮะเอ่อทุกๆคนก็ให้การตอบรับดีนะฮะมีแต่เสียงชมนะครับผมหลายๆอย่างครับเรื่องของแบบเอ่อตัวบทต่างๆเดินเรื่องเร็วสนุกนะครับผมแล้วก็เอ่อเคมีของพระนางแม้จะยังไม่เยอะมาก
ครับ ครับ
แต่หลายๆคนก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรที่บางอย่างที่แบบมันมันน่ารักดีนะอันนี้นี่แค่เริ่มต้นเองนะฮะยังไม่เยอะเลย
น้ำจิ้ม
อ่ะน้ำจิ้มเบาๆก่อน กรุบๆนะฮะ น้องการล่ะครับ feedback เป็นยังไงบ้างสำหรับละครเรื่องนี้ครับ
ก็มีคนบอกว่าหล่อกว่าพี่มิกอีกค่ะ
<laughs> เออแมนแมนคุยกันครับ
ก็ก็แมนแมนแมนในระดับหนึ่งค่ะ
เออ
มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้มาเจอกัน
นะฮะ ครับ คุณมิกยอมได้เหรอเขาบอกเขาหล่อกว่าคุณนะ
ยอมให้เขาคนเดียวครับ
นี่ แต่ก็มีคนคอมเมนต์บอกว่า น้องเบลหล่อกว่า คุณยอมไหม
อันนี้พี่นิวคอมเมนต์คนเดียว
เอาคุณมิกคนเดียวเหรอครับ โอเคได้เอาคุณมิกเขายอมไหมล่ะ อ๋อยอมเนาะ โอเค อ่ะ เรียกว่าเป็นเคมีที่ดีมากสำหรับคู่นี้ การร่วมงานกันครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง ไม่ต้องแย่งกันตอบ
ก็จริงๆจริงๆตอนแรกที่ที่ทราบว่าได้เล่นกับพี่มิกค่ะ คือเราก็เกรงยอมรับว่าเกรงเพราะว่าพี่มิกเขาก็เป็นแบบขึ้นชื่อว่าแบบเป็นพระเอกของช่อง
ครับ ตัวท็อปเลย
ใช่ ซึ่งเราเคยเจอครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่เคยได้ทักทายกันค่ะ คือตอนนั้นเขาออร่ามาก
หรอ ครั้งนั้นประทับใจไหม
ประทับใจว่าแบบโอ้คนนี้เหรอพี่มิกทองระย้าแบบว่าเบอร์ต้นของช่อง
เออ เออ แล้วพอรู้จักปุ๊บเป็นไง
อ๋อ อ๋อเลยค่ะ
เว้นวรรคยาวมาก อ๋อ
น่ารักค่ะน่ารักพี่มิกเป็นคนน่ารักแล้วก็แบบเป็นเป็นกันเองที่สำคัญคือพี่มิกเป็นคนตลกค่ะทุกคนตลกมากตลกกว่าหนูอีก
ครับ อืม ตลกที่นิสัย ใช่แล้วถูกต้อง
ส่งอะไรมาแต่ละอย่าง
เอ๊ะ เธอเอาไมค์ไปพูดเลย <laughs> นะฮะมิกล่ะครับร่วมงานกับน้องการเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ดูติดตามละครของน้องการเหมือนกันครับผมแล้วก็รู้ว่าจะได้ร่วมงานกับน้องการก็ดีใจครับดีใจครับได้เราจะได้เล่นกับแบบนักแสดงที่เห็นน้องเคยดูละครของน้องแล้วน้องมีมีพัฒนาการที่ดีน้องตั้งใจนะครับแล้วก็จะได้ร่วมงานกันเนี่ยผมว่ามันเป็นมันต้องเป็นอะไรที่สนุกแน่
ครับ
แล้วก็สนุกจริงๆฮะสนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
นี่ นะ
นะครับ มันก็เลยทำให้แบบละครในการถ่ายทำเอยเวลาทั้งหมดมันก็เลยสนุกในในแบบในกองละครของเราด้วยอะไรแบบนี้ฮะ
ครับ นี่แจ๋วมาก แล้วบทบาทคือเป็น character ที่แตกต่างออกไปของแต่ละคนนะครับ
ใช่ครับ
คุณมิกเรื่องนี้เล่นเป็นใครบทบาท character เป็นยังไงครับ
เรื่องนี้คุณโลมนะฮะคุณโลมพัฒนันเป็นนายหัวโลมนะครับเขาจะเป็นคนที่นิ่งเงียบพูดน้อยๆนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยเขาเก็บความแค้นไว้เยอะมาก เพราะว่าอดีตเนี่ยเขาโดนโดนกระทำไว้เยอะนะครับ จากคุณกมลทัศน์พี่ชายของผมที่นั่งอยู่นี่นะฮะ
คุณคุณอนัทนะฮะ
ใช่ฮะก็เลยแบบเก็บค่อนข้างแบบมีความแค้นไว้เยอะ
ครับ
แล้ววันหนึ่งเขามารู้ว่าตัวเทียนเนี่ยนางเอกเนี่ยเป็นจุดเชื่อมโยงที่สามารถทำให้เราแก้แค้นได้
อ๋อ
เขาก็เลยต้องวางเกมวางหมากทั้งหมดครับ คือตัวโลมเนี่ยแหละฮะความจริงเขาไม่ใช่คนดีนะฮะต้องดูไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ <laughs> นะ
เขาเขาจะเป็นตัวตัววางเนื้อเรื่องเลยครับการแก้แค้นของเรื่องนี้นะฮะแล้วต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการแก้แค้นของเขาจะจบจะจบยังไง
ครับ อืมมาเพื่อแก้แค้นเลย
ถูกต้องครับ
เห็นนางเอกเป็นแค่หมากตัวหนึ่งเท่านั้น
ที่ผมจะเขี่ยไปทางไหนก็ได้
โอ้โหคุณมันพระเอกประเภทไหนเนี่ยคุณมิก
นับเวลานี้ครับ
ณเวลานี้
อ่า
ไม่อยากจะ spoil นะ คุณผู้ชม เดี๋ยวต้องไปรอดูว่ามันยังไงนะฮะ น้องการล่ะครับ character เรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ก็ต้นเรื่องจากที่เห็นไปค่ะก็จะเป็นจริงๆเป็นผู้หญิงตั้งแต่แรกค่ะแต่ว่าอาจจะมีแบบภาพลักษณ์ข้างนอกที่ดูเหมือนเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็คือตัวดอกเทียนเองจะเป็นคนแข็งข้างนอกแต่ว่าข้างในอาจจะอ่อนก็คือจริงๆเป็นคนอ่อนไหวง่ายเป็นคนขี้ใจอ่อนแต่ว่าการแสดงออกมาของดอกเทียนอาจจะดูแข็งดูแข็งดูแบบเข้มแข็งอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
ครับ ครับ
อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือดอกเทียนรักในหัวมากค่ะ
อ่า
แต่ว่าในหัวไม่เคยรักเทียนเลย
นั่นน่ะสิ น่าสงสาร อันนี้นอยเลยใช่ไหมเนี่ย น้ำเสียงอ่ะ
น้อยเลย
อืมรออะไรนะ
รักแต่ว่าไม่แต่ว่าไม่ไม่แสดงออกครับ เก็บไว้ข้างใน
โทษนะ แสดงออกบ้างก็ได้ <laughs> เฮ้ย แต่คุณต้องดูไปเรื่อยๆ เพราะเนี่ยแอบดูแล้วรู้สึกว่า ไอไอความแบบเข้มขรึมดุดุดันของพระเอกนั่นแหละ แล้วแล้วนางเอกยิ่งแบบเข้าหาเข้าหา แล้วเขาไม่ไม่ไม่มีกำแพงอยู่ อันเนี้ยมันทำให้เคมีของมิกกัน ยิ่งทวีคูณออกมาผ่านหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี นะฮะอ่ะดูรูปนี้เป็นตัวอย่างนี่เป็นเห็นไหมฮะ คุณเวลครับ ในฐานะผู้จัดทางละคร คุณเวลว่าเคมีมันดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าอยากให้ดูว่าหลังจากตัดออกมาแล้วเอาโทษนะฮะอันนี้สายตายาวขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยคุณเวลเราก็รุ่นรุ่นเดียวกันนะนะฮะคุณเวลว่ายังไงฮะคู่นี้
ก็อย่างที่บอกครับนึกว่าเล่นด้วยกันมาหลายเรื่องแล้ว จริง ๆ คือที่แรกที่แต่ก็ก็ไม่รู้ว่าแบบเจอกันครั้งแรกด้วย
เออ ครับ
fitting เจอกันครั้งแรกด้วยเปล่าหรือว่าอาจจะคงออกงานบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือรู้รู้สึกว่าเคมีมันมาเลย
ใช่ครับ
อ๋อมันมาเลยนะ
ใช่ใช่ผู้กำกับก็แบบไม่ห่วงเลย
ครับ
ใช่
แค่ภาพนิ่งก็แสดงออกมาได้เลย อันนี้คุณมีคิดอะไรอยู่ฮะตอนมอง
เอ่อตอนถ่ายเนี่ยเขาบีบว่าเราต้องรักนางเอกมากๆฮะ
อ่า
ใช่ครับ แต่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะฮะผมก็
ครับ
ใช่ผมก็แค่มองหน้าเขาแล้วสายตามันก็ออกมาเลยฮะ
อืมว่ามากินก๋วยเตี๋ยวร้านพี่นะอย่างนี้นะ
บ้ายอก๋วยเตี๋ยวต้มยำฝากไปด้วยนะฮะ
เลยเลย
เอะอะฝากร้านตลอด
นะฮะ ฝากร้านตลอด ซึ่งน้องการจะบอกว่ามุมนี้ดีมากเลยเนาะมันมันมันสื่อพลังได้ดีพี่ว่า
ลูกนี้อ๋อน้องการเขาบอกว่าลูกกระเดือกเขาชัดมากครับลูกนี้
นะฮะ อันอันนี้ก็ดีแล้วเนาะโอเคเคมีลงตัว แต่ว่าละครเรื่องนี้ไม่ได้มีเฉพาะคุณมิกกับคุณการเท่านั้น
ครับ
ถูกต้องไหมฮะคุณเบลฮะยังมีหลากหลายนักแสดงที่มาเพิ่มเติมสีสัน ต้องบอกว่าโอ้โหแต่ละคนนะฮะตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้นนะฮะทั้งนักแสดงรุ่นพี่และรุ่นน้อง เพราะฉะนั้นต้อนรับเลยนะครับผม part นี้ครับต้อนรับพี่อนัทลาพานิชกัปตันกันณธรจาด้าอินโตเร่พอลเดอะบอทพี่ต่ายชัชฎาพรและส้มโอชมพูนุชครับ
เย
วู้ฮู้เสียงกรี๊ดอยู่ไหนเธอส้มโอชมพูนุชมาแล้ว
้
โอ้โห สุดๆเลยเห็นไหมนักแสดงหนาแน่นมากนะฮะอบอุ่นสุดๆอ่าเดี๋ยวพี่พอขยับทางซ้ายตัวเองสักหนึ่งก้าวอ่าโอเคเห็นไหมฮะความสุขเหลือล้นมากๆเลยนะฮะสำหรับละครเรื่องนี้ อยากจะให้ทุกคนนะครับปรบมือให้กับพี่อานัทหน่อยครับผมนี่
ขอบคุณมากครับ
พี่อานัทนะแทบจะไม่เคยโปรโมทละครเรื่องไหนเลยที่แบบมาด้วยตัวเองอะถูกต้องไหมพี่
อันนี้ชมหรือ
<laughs> ชมชมแต่วันนี้มาเพราะอะไร เพราะละครเรื่องนี้มันสนุกจริง
ใช่ใช่ครับใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ เรื่องนี้บทบาทพี่เป็นยังไงครับพี่อานัทครับ
เรื่องนี้ในเรื่องเล่นเป็นอ่ากมลทัศน์นะครับก็จะเป็นพ่อของทั้งน้อง
ครับ ตาล
กัปตันด้วยแล้วก็น้อง
เออ น้องกาดด้วย
อ่าใช่ครับผมในเรื่องก็จะชั่วร้ายตั้งแต่ต้นเรื่องเลวเสมอต้นเสมอปลายจนท้ายเรื่องเลยนะครับ
ครับ
เมื่อวานถ้าใครได้ดูนี่
ครับ
ลูกชายโดนโดนล้าวไปแล้วรอบหนึ่ง
โดนไปละ นะฮะเต็มเต็ม
เป็นพ่อโหดมากครับผม
ทำไมเป็นพ่อสายโหดขนาดนั้นนะคะ
เออ เออ คือนิสัยของเขาไงฮะ
ครับ
อ่าขี้โมโหง่ายเกรี้ยวกราดหงุดหงิดฆ่าได้แม้กระทั่งน้องชายเพื่อจะเอาผลประโยชน์อะไรประมาณเนี้ยครับผม
ครับ ซึ่งตัวจริงพี่นัทเป็นคนดีมากเลยนะครับทุกคน
ขอบคุณมากครับ
มันเป็นบทบาทที่ขัดกับตัวจริงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
<laughs> พี่ต่ายช่วย confirm หน่อยได้ไหมฮะ
confirm หน่อย
เป็นคนดีมากค่ะ
น้ำเสียงแปลก
เป็นคนดีจริงๆ พี่ชายเป็นคนดีจริงๆ
ครับ
แล้วโดยปกติเนี่ยพี่ชายจะไม่ใช่เป็นคนเกลี้ยกล่อมแต่ในเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เกลี้ยกล่อมตลอดเวลา เขาก็เลยต้องแสดงพลังเยอะนิดนึง
อ่า ต้องมาเต็ม เขาพูดถูกใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
หนูขอยี่สิบ
เดี๋ยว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 
โอเค แต่ในเรื่องคือพี่ต่ายเป็นภรรยาพี่อนัท
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วว่าเอ่อในเรื่องเนี่ยพี่นัทเนี่ยเขาจะไม่ใช่คู่ของเราจริงๆ
ครับ
จริงๆแล้วว่าเราอ่ะจะรักกับน้อง
อ่ะห้าม spoil นะคะห้าม spoil นะคะอ่าโอเค
รักกับน้อง นิดเดียวนิดเดียวเปิดนิดนึงแต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้โดนชิงตัวเจ้าสาวทำให้วันนั้นน่ะเราต้องมาแต่งงานกับเขาแทน
เออเบาเบาเบาๆอ่า ครับ
เรื่องทั้งหมดก็เลยเกิดขึ้น
อ่า นาที่นี้ แล้วถ้าใครดูตอนแรกนะ จะเห็นว่าคุณต่ายคือธรรมะธรรมโมมาก
เป็นคนดีเรื่องนี้เป็นคนดีจริง
แต่ใน story เต้นอะไรช่ำโอ้โห ยังไงฮะ
ๆมัน เออ <laughs> มันคือคนเรามันก็ต้องเป็นแบบว่ามีหลายๆสีบ้างนะคะ
มีพิรุธ
ถ้าเกิดว่าอย่างน้องการอาจจะเป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ครับ
แต่อย่างของต่ายอาจจะเป็นสีรุ้งค่ะ
สีรุ้ง
คือมีเจ็ดสีอะไรประมาณเนี้ยได้หมดได้หมด
ได้หมดเลย แฟนละครต้องดูนะครับว่าตัวละครของพี่ต่ายเนี่ย เขาจะดีแบบจริง ๆ หรือเปล่า
เฮ้ยพูดอย่างนี้สิฉันเป็นคนดีจริงเรื่องนี้
ไม่รู้ไม่บอกต้องให้ติดตามไง
ทุกคนถามแต่ เรื่องนี้ต่ายเป็นคนดีจริงๆช่วยเชื่อต่ายหน่อยนะคะ
อ่า <laughs> โอเค เชื่อก็เชื่อนะฮะ โอเคอ่ะมาถึงน้องใหม่หน่อย กัปตันคณธรครับ
ครับสวัสดีครับ
จาก New Star
กัปตันกนธรนะครับรับบทกุลชาติครับผม
ครับ โห เมื่อวานโชว์เสียวเลยนะ
โชว์สระว่ายน้ำใช่ไหมครับ
อ่ะสระว่ายน้ำครับ
ว่ายน้ำกับสาวๆ
นี
แล้วก็แอบเสพยาในบ้าน
่ แอบเสียงยาในบ้านโอ้ตายแล้ว รุนแรงนะบทบทแรงมากเลยอ่ะ
แต่แต่ว่าตัวจริงผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับผมก็เป็นเป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งนี่แหละครับ
อ่า นี่ น่ารักมาก
แต่ในเรื่องใช่ผมเป็นคนน่าสงสารเพราะว่าแบบโดนพ่อทุบตีตลอดเลยก็เป็นเป็นเด็กค่อนข้างมีปมนิดนึง
ครับ ครับ อืม เรื่องนี้บทดีมากเลยมันท้าทาย
ใช่ครับ
ทำการบ้านยังไงกับตัน
ผมไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
นี่เอาเหรอ
รู้สึกว่าผมคิด character ผมคิดคิด
ไม่ แต่เขาเป็นคนไม่ดีนะ
character แบบขึ้นมานิดนึงว่าแบบว่าจะเล่นเป็นประมาณนี้นะแล้วก็แบบว่าไปสอบถามแบบว่า
ครับ อ่า เออ ครับ
ผู้กำกับเนี่ยครับว่าแบบมันเหมาะกับเราไหม
เออ
character นี้เขาบอกว่าโอเคครับเล่นตามนี้ไปเลย
เล่นไปเลย
กวนๆดีชอบผู้กำกับชอบ
โอเค แต่พี่มีลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทงเหมือนใครเดินผ่านไปเมื่อกี้นี้
ครับ
พี่เอชัยยากับน้องแป้งนะฮะ มาโปรโมทรายการตรงนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับฝากดูละครเงากามเทพด้วยครับ
สวัสดีครับ
พี่เอน้องแป้ง เดินสายแบบต่อเนื่อง รายการใหม่รายการใหม่ช่องนะฮะ โอเค ชอบไหมดูผลงานตัวเองผ่านหน้าจอตอนแรก
ชอบครับรู้สึกว่ามันกวนดีครับ
อ่า
ใช่ ตรง character เราที่มันกวนๆเนี่ยครับ
เออเป็นคนกวนๆ
ใช่ครับ
โอเค พี่ต่ายต้องเข้าฉากกับเขาเยอะพี่อนัทด้วยครับ น้องเป็นยังไงบ้างครับ
คือตัวตัวลูกชายคนเนี้ยเขาด้วย character ของเขาอะคือพูดได้ไหมคะ คือเป็นเด็กเกเรที่สุด
อ่า
เป็นเด็กบ้านแตก เป็นเด็กมีปัญหา
ครับ
แต่น้องเล่นได้ดีมากเลยค่ะ
อืม ครับ
ไม่รู้ชีวิตจริงเป็นยังไง ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือการแสดงน้องเล่นดีจริงๆน้องเล่นได้แบบได้กวนจริงๆอ่ะคือคือถ้าเกิดว่าต่ายเป็นอย่างเขาต้องกวนมากๆเพราะว่าเขากวนมากปุ๊บเขาเลยโดนพ่อถีบ
แม่ โอเค ครับ อ่า
เขาเลยต้องแบบมีมีบทที่แบบตีกันตลอดเวลาระหว่างแบบพ่อลูกแล้วแม่ก็ต้องไปคอยเบรกอะไรเงี้ยเพราะว่าสงสารแต่เขาก็ทำได้ดีมากๆค่ะ
ครับ โอเค อ่ะปรบมือให้กับน้องกัปตันหน่อยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
support น้องใหม่กันหน่อยนะฮะ โอเค อ่ะ อีกคนหนึ่งที่ฉีก character ไปเลย นี่นี่มาคนนี้เลยฮะ ข้างๆนิวหนวดเลยนะฮะ ส้มโอชมพูน
สวัสุดีค่ะ
ช โอ้โห นี่เธอละครฉ่ำนะช่วงเนี้ย
ค่ะ
แม่ประบูลหนึ่ง
เมื่อกี้เขาแซวว่าจะเรียกคณิตถี
อ๋อเหรออันนั้นคือเรื่องแม่ปลาบูแต่เรื่องนี้คือเงากามเทพ
ค่ะ
บทบาทเป็นยังไงครับส้มโอ
ค่อนข้างจะฉีกจากเดิมๆที่เคยรับมาค่ะก็
ครับ
ก็คือเป็นสวมสวมบทบาทเป็นคนที่หลงรักผู้หญิงค่ะก็คือหลงรักตัวดอกเทียนค่ะก็คือ
อ่านางเอกของเรื่อง
เป็นแบบ แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างนี้ค่ะรักรักเขาห่วงเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ อืมนะ
ใช่
คอยต่อสู้คอยอะไรกับเขาตลอดเวลา
ปกป้องเขาทุกๆอย่าง
ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้ไปอยู่กับในหัวค่ะเพราะว่า
อืม
ไม่ชอบในหัวตั้งแต่แรกค่ะที่ที่ที่แบบเจออะไรอย่างเงี้ยที่แบบพยายามดึงเทียนออกไปจากเราเราเลยไม่ชอบ
อืม อืม อืม
ผมไปทำอะไรให้คุณ
ใช่
อ่ะนั่นงอนแล้ว
แล้วแล้วเอาเทียนไปทำไม
เออเอาแยก
เทียนเขามากับผมเองผมไม่ได้ไปบังคับเขา
ไม่โอเค
เออ
เทียนจะเอายังไง
เทียนเลือกใครเร็วๆเลือกเลยเดี๋ยวนี้เร็วๆมาออกมาฟาดเดี๋ยวนี้กล้าก็ทำได้จะเลือกใคร
เทียนจะเอา จะเอายังไง เทียนจะเอายังไง
อ้าวจะเลือกกัปตันแล้วอ้าวพระเอกก็ไม่เลือกเพื่อนก็ไม่เลือก
ปล่อยปล่อยเลย เห็นไหมล่ะ
เพราะเขารวยไงความรวยชนะทุกอย่างเธอเอ้ยไม่แต่ดูเมื่อคืนนะอยากจะบอกว่าส้มโอคือแต่งหน้าน้อยเหมือนกันเนาะ
จบ ใช่ค่ะ
ปกติเราจะเห็นแบบส้มโอมาเต็มสวยบนเวที
ก็ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนบุคลิกทุกอย่างไปเลยค่ะก็กลายกลายกลายเป็นสาวที่ห้าว
อ่า ครับ
มากกว่าเรื่องอื่นๆที่ที่เคยรับมาค่ะแต่ว่าตอนจบมีเซอร์ไพรส์นะคะ
นั่นแน่
ไม่
จะเซอร์ไพรส์ยังไงเดี๋ยวรอติดตาม
ใช่ค่ะ
อาจจะไปกระโดดลงบ่อแล้วหาปลาบูต่ออาจจะเป็นคอสกัน
อาจจะเป็นต้นมะเขืออะไรอะพี่นิว
ไปเรื่อยละเราอะ
ไม่ใช่ละ
นู้นไปทางนู้นนู่นคู่เธอพอลเดอะบอทครับ
เอ้า spoil
อุ้ยตายแล้วห้าม spoil เหรอเอานะพอจะเห็นรูปโปรโมทอยู่บ้าง
โอเค
เออนะน้องพอล
spoil
นะฮะอ่ะพอเป็นยังไงละครเรื่องนี้
ก็รับบทเป็นรัศมนครับ
ครับ
คุณครูสอนภาษาอังกฤษครับเล่นเป็นน้องชายของพี่มิกกับเจด้าครับ ก็จะบอกไงเดี๋ยวก็ทะเลาะกับพี่มิกเยอะครับในเรื่องนะเพราะเขาปากแข็งอ่ะใจบอกไม่รักไม่รักตัวเองรัก
เออ
แล้วมันเราทำให้เราคิดไงว่าเราก็ชอบนางเอกด้วย
อืม ครับ
อ่า
นี่ถือว่า spoil ปะ
ผิดที่มิกเหรอมิกยังไงทำงานกับเขา
อะไรนะฮะ
ทำงานกับน้องพอลเป็นไง
สนุกครับพอเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแต่ว่าจะเหนื่อยนิดนึงเป็นพิเศษ
อ้าว
โอ้
เธอขยายความสิ
ผมว่าเหนื่อยพี่มิกมากกว่าอีกซนมาก
เออเอาละ
หยอกหยอกหยอกสนุกครับสนุกครับ
ครับมันดูเป็นเคมีที่ลงตัวเนาะ
หมายถึงผมผมกับพอเหรอ
เออ ใช่ถูกต้องพี่ชอบพอลมิกต้องมาแฮชแท็กนี้โอ้โหนะกับบทบาทนี้พอทำการบ้านยังไงบ้างครับ
ก็ทำการบ้านเยอะนะครับ
ครับ
ระดับหนึ่งเลยครับ ก็
เออ
train by พี่มิกอะก็ผลงานจะออกมาดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับพระเอกเราเลยครับ เรื่องภาษาเรื่องทุกอย่างเลยครับ
เหรอ
การออกมา
ยกให้มิกทองระยะเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่าถ้างั้นผมเตรียมตัวโดนด่าครับ
เฮ้ยเนี่ย
หยอกหยอกหยอก
ทุกคนในกองชอบแกล้งพอเพราะอะไรอ่ะพี่มิก
เอ้ยเขาน่ารักเขาน่ารักพอเขาจะเป็นแบบสายจะโดนแกล้งตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วเขาจะแบบแบบนี้ครับเขาจะแบบพยายามจะไม่สู้นะแต่ว่าเขาก็จะกัดคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเขาจะพูดเรียบๆแต่ว่าเขาก็ไปจิกกัดคนอื่นเขาอะไรเงี้ย
เออ ครับ เออ มาเต็ม
เขาชอบเจอคำศัพท์แปลกๆในบทที่แบบเป็นคำพูดที่พูดยาก
อ่า
แล้วทุกครั้งเวลามันติดอะถ้ามันติดครั้งหนึ่ง
ครับ
โอ้โหยาว
มันจะติดตลอด
ยาว
ยาว
แล้วทุกคนก็จะช่วยกันพี่มิกก็จะช่วยว่าแบบสะกดอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
บางบางทีไปไม่ได้ก็จะคิดในใจนะแบบพี่มิกพูดเลยนะใจเย็นแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงเครื่องกำลังติดเครื่องกำลังติด
รอ
รอแป๊บนึง
อ่ามันต้องเว้นช่วงนิดนึง
ครับ
อ๋อโอเคได้อ่ะแฟนละครไปรอดูนะว่ามันคือฉากไหนในละคร <laughs> นะครับผมอ่ะแล้วเราถัดมาครับจะได้อินโตเร่หน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะฮะ จากสนามวิ่งเรื่องนี้มากับบทบาทใหม่นะครับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ เอ่อจ้ารับบทเป็นปาราวดีค่ะ ก็ชื่อปา แล้วก็เป็นน้องสาวของพี่มิก แล้วก็เป็นพี่สาวของพอค่ะ
ครับผมเออเป็นยังไงบ้างคะโอ้โหเธอต้องอยู่ขั้นกลางนะ
อ่า
ระหว่างสองซุปเปอร์สตาร์ขนาดเนี้ย
<laughs> คือบทคือเรื่องเนี้ยจ้าเข้าฉากบ่อยที่สุดก็คือกับพี่มิก
ครับ
กับเจ้าพอใช่
ครับ
แล้วก็เป็นเหมือนกับเรื่องเนี้ยมันค่อนข้างเดือดพี่มิกเนี่ยเดือดมาก
อ่ะผมเดือด
อารมณ์อารมณ์
อารมณ์เดือด
ใช่ใช่
ครับครับ
มากเพราะฉะนั้นตัวปาราวดีเนี่ยก็เป็นคนที่คอยเหมือนกับเอิ่มใจเย็นๆนะ
ซอฟซอฟ
เออ ใช่ soft ๆหน่อยแต่ว่าก็ยืนหยัดในความถูกต้องอยู่ดีก็ยังห้ามปรามพี่ชายอยู่ดี
อืมนะประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นพลังบวกให้กับที่บ้าน
ใช่ค่ะ
ใส่ขาว <laughs> นะฮะเออนะเป็นแม่พระเป็นแม่พระเนาะ
ใช่
อ่ะก็ต้องรอติดตามพี่มีครับเบื้องหลังของกองถ่ายละครเรื่องนี้สนุกขนาดไหนครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อสนุกนะครับทั้งนักแสดงทั้งทีมงานแล้วก็พี่นุผู้กำกับก็เป็นคนน่ารักมากครับพี่นุแบบเฮฮาตอนถ่ายนะครับบางทีคุยกับพี่นุไปได้สิบห้านาทีแล้วไม่รู้ว่าอันไหนที่อยากเราอยากจะได้จริงๆ
ครับ เออ
บอกก็คุยเขาก็จะไปไหล
เพราะไอเดียมันมาเต็มตลอดเวลา
ไป ยาวไปแล้วก็เราก็ต้องมาสรุปสุดท้ายอีกทีนึงว่าอ่ะสรุปซีนนี้พี่นุอยากได้อะไรนะ
ครับ ครับ เออเอาแต่มันก็ต้องช่วยกันไงเออมันก็ต้องแชร์ไอเดียกัน
ใช่ใช่อ๋อแต่แต่พี่นุเป็นคนแชร์ครับหมายถึงว่าคุยกับนักแสดงทุกคนว่า
ครับ
character นี้ทุกคนว่ายังไงบ้างอยากได้แบบไหนอะไรแบบนี้พี่พี่นุจะเป็นคนที่แบบเปิดกว้างมากครับ
ครับ อืมน้องการล่ะกองถ่ายนี้สนุกยังไงบ้างครับ
จริงๆก็จากที่เห็นตรงนี้คือทีมนักแสดงทุกคนคือน่ารักมากแล้วก็สนุกมากๆค่ะอย่างที่บอกว่าพี่นุ๊กก็กำกับได้ดีทีมงานก็น่ารักทุกคนแล้วก็ความสนุกอีกหนึ่งอย่างที่หนูชอบก็คือได้ไปทะเลค่ะ
อ่า
อืม เรามีแบบไปถ่ายทำที่พัทยารวมไปถึงระยองด้วยค่ะ
ครับอืมก็ได้ไปเที่ยวด้วยเนาะ
ใช่
บรรยากาศดีดีอากาศไม่ร้อนเลยสนุกมาก
อืม
<laughs> เอาแต่มันต้องร้อนสิไปทะเลเนาะมันจะได้ภาพสวยๆมาฝากแฟนๆนะฮะ
ใช่
คุณเวลครับนิวเชื่อว่าละครเรื่องนี้นอกจากความสนุกแล้ว ยังจะได้ข้อคิดดีๆอีกด้วย คุณเวลรู้สึกว่าละครเงากามเทพครับจะให้ข้อคิดอะไรกับแฟนๆบ้างครับ
ก็ถ้าดูตั้งแต่ถ้าดูแต่ตั้งแต่ตอนหนึ่งนะครับ ก็จะจะมีประเด็นที่ชัดเจนคือหลาย ๆ คนจะชอบ judge คนในภายนอกก่อนเนาะ
ครับ
ถ้าจะเล่นกับเล่นกับไอเดียนี้นะครับ ก็คือแล้วก็จะมีไอเดียของเอ่อพวก social norm อย่างเช่นเอ่อ gender identity ด้วยนะครับที่จะเป็นเรื่องสำคัญของของของเรื่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างก็คือพวก social class ที่ผมพูดไปครับแบบชนชั้นนะครับผมการการมองคนในภายนอก
ครับ
เพราะว่าเป็นอาจจะเป็นคนที่เราจะไม่ relate ด้วยไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมจะเป็นประเด็นที่ทุกคนก็ยังเจอกันอยู่ยังเจอกันอยู่ทุกทุกวันนี้ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงคือ
ครับ
เรื่องของการแสดงเนาะ
ครับ
ของของนักแสดงทุกคนเนี่ย เงากามเทพเป็นตั้งแต่อ่านบทมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จริงๆผมก็ทีแรกผมเครียดผมเครียดเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องที่พระนางต้องแบกมันเป็นเรื่องที่กำลังของนักแสดงทุกคนเนี่ยมันสำคัญมากๆคือถ้าถ้าเราจะมาดูตอนสองเอ่อคืนนี้เนี่ยมันจะชัดเจนเลยว่า character ของแต่ละคนเนี่ยมีความหมายและมีความสำคัญแค่ไหนของตัวพล็อตเรื่องเรื่องนี้ครับผม
ครับ
ใช่แล้วมันไม่ใช่แค่พระนางที่จะต้องนำพาพล็อตนี้ไปเรื่อยๆ มันคือตัวละครตัวอื่นเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือจากที่พี่มิกเขาได้พูดถึงอะฮะมันไม่มันไม่ใช่แค่ขาวดำอะครับคือมันเล่นมันเล่นของไอเดียของละครของ character ที่จริง ๆ มันเทานะคือมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่ว่าพระเอกต้องแบบเอ่อดีมากๆอะครับผมการที่คนเราจะมีความแค้นเรื่องเนี้ยจริง ๆ มันก็ไม่ได้มันไม่ได้เป็นอะไรที่ดีแหละเนาะใช่ไหมครับเราควรปล่อยวางเราควรอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็สอนมันจะเป็นอะไรที่สอนจะเป็นอะไรที่จะคอยหยอดให้คนดูอยู่เรื่อยๆครับผมคอยตักเตือนอยู่เรื่อยๆด้วยครับ
ใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับพลังของนักแสดงเรื่องนี้ด้วยนะครับเงากามเทพก่อนจะไปสัม